ไปดูที่อยุธยากันบ้างนะครับ โดยสถานการณ์น้ำนะครับยังคงท่วมล้นตลิ่งนะครับนานนับสองเดือน บางบ้านเนี่ยต้องย้ายไปอยู่บ้านคนรู้จักนะครับ อาจจะหวั่นว่าความปลอดภัยของเด็กเนี่ยอาจจะไม่มีครับ ปริมาณน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยานะครับไหลผ่าน สี่สิบสาม นะครับไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยา <coughs> ก็อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เมื่อวานนี้นะครับไหลผ่านอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เมตรลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับปริมาณน้ำก็ไหลผ่านเพิ่มขึ้น สี่สิบเอ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ระดับน้ำที่ สี่สามห้า บ้านป้อมพระนครศรีอยุธยานะครับ ระดับตลิ่งอยู่ที่ สี่จุดสามห้า เมตร ระดับน้ำอยู่ที่ สี่จุดสี่เก้า เมตรนะครับ เมื่อวานนี้อยู่ที่ สี่จุดสี่เจ็ด เมตร ระดับน้ำเพิ่มขึ้น โดยจังหวัดครับได้มีการประกาศให้เป็นพื้นที่ที่ประสบสาธารณภัย แล้วก็พื้นที่ภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน โดยประกาศให้เป็นพื้นที่ที่ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินจำนวน หก อำเภอ หนึ่ง อำเภอเสนานะครับ สอง อำเภอผักไห่ สาม อำเภอบางบาน สี่ อำเภอบางไทร ห้า อำเภอพระนครศรีอยุธยา และ หก อำเภอบางปะอิน ทางนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่นะครับไปที่ตำบลบ้านกระทุ่มอำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ พบว่าขณะนี้นะครับมวลน้ำในพื้นที่เนี่ยมีมาเกือบ สอง เดือนแล้ว ชุมชนหมู่ที่สองตำบลบ้านกระทุ่มนะครับ โดยเฉพาะเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีปริมาณน้ำสูงขึ้น ประกอบกับฝนที่ตกลงมาแทบทุกหลังคาเรือน ทางด้านของนายแสวงศรีนางแย้มนะครับอายุ หกสิบสี่ ปี บ้านเลขที่ ห้าสิบสองทับสอง หมู่ที่สองตำบลบางกระทุ่มอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็เล่าให้ฟังว่า พื้นที่ของตนเองนะครับถูกน้ำท่วมมานานเกือบสองเดือน ตอนนี้น้ำท่วมหมดแล้วนะครับตนเองก็ไม่มีที่อยู่แล้วนะครับต้องไปอาศัยอยู่ที่บ้านญาติ เพราะน้ำท่วมถึงตัวบ้านแล้วขึ้นสูงเมื่อประมาณสองสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็ห่วงว่าเด็กๆเนี่ยที่อยู่ในบ้านของเขาเนี่ยจะตกลงไปในน้ำจึงต้องไปอาศัยบ้านที่น้ำไม่ท่วม เพราะว่าบ้านของตนเองเนี่ยก็ท่วมเกือบทุกปี ขึ้นอยู่แต่ว่าจะท่วมมากหรือน้อย แต่ว่าสำหรับปีนี้นะครับบอกว่าประกอบกับฝนที่ตกลงมา แล้วก็น้ำที่มาเร็วด้วย ปัจจุบันก็ยังคงตกอยู่เรื่อยๆครับ
ลุงนี่คือสถานการณ์เป็นไง
ตอนนี้เป็นไงเป็นไงบ้าง
อยู่ได้ไหม
ท่วมแล้วอยู่ไม่ได้ต้องไปใส่บ้านเขาแล้ว
อ๋อมันมันท่วมถึงตัวบ้านเลยเหรอ
ตัวบ้านแล้ว
เป็นอย่างนี้มา นานไหมครับ
นี่ก็เราสองอาทิตย์เลย
สองอาทิตย์กว่าแล้วใช่ไหมแต่ตอนนี้คือสุดแล้วสุดเต็มที่แล้ว
ตอนนี้ลำบากไหมลุง
ลำบากลำบากมาก คือเด็กเขาสิ คือเด็กมันมีเลยคนเนี่ย กลัวโดนน้ำอะไรก็ต้องเอาใส่ที่อยู่กับนู้นให้ผู้ใหญ่ก็พาไปอยู่บ้านเขา
คือตอนเนี้ย ตอนมีเด็กเยอะเป็นห่วงใช่ไหมหน้าน้ำ
หลายคนหลายคนอ่าแล้วมีเด็กอ่อนด้วย
ตอนนี้เขาต้องไปอาศัยอยู่ที่อื่นใช่ไหม
ใช่ใช่บ้านข้างในด้วยก็ให้ไปอยู่ คอยชั่วหน่อย
แล้วท่วมทุกปีไหม
ทุกปี
ทุกปีใช่ไหม
ปีนี้เป็นมันไวไหมหรือว่ายังไง
ปีนี้มันมาไวฝนมันเยอะ
อืม